เวลา 9:49 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหารปฐมวนาราม และเททองหล่อยอดพระเกศพระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์วัดปฐมวนารามอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีโดยวัดร่วมกับคณะกรรมการจัดสร้างวิหารและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างวิหารปฐมวนารามเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาเช่นการปฏิบัติธรรมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาหรือการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆในวันสำคัญและเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์พระพุทธรูปปางโปรดอสุรินราหูขนาด 8 เมตรเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเป็นอาคารชั้นเดียวหลังคาทรงปัญญากว้าง 20 เมตรยาว 51 เมตรสถาปัตยกรรมรูปแบบศิลปะโคโลเนียลผสมผสานศิลปะลายปูนปั้นดอกบัวอันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานี ในการนี้ผู้แทนพระองค์ตอกไม้มงคลแล้ววางแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์ลงในหลุมวางพลอยเก้าสีและโปรยดอกไม้บริเวณมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์จากนั้นไปยังแท่นเททองหล่อยอดพระเกศพระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์รับแผ่นทองแล้วหย่อนแผ่นทองลงในช้อนที่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถือรับช้อนจากเจ้าพนักงานพระราชพิธีแล้วเทแผ่นทองลงในเบ้าจากนั้นถือสายสูตรเททองหล่อยอดพระเกศพระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์ วัดปฐมวนารามเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายเป็นวัดสาขาของวัดระฆังโฆสิตารามมีเนื้อที่ 23 ไร่เศษเดิมเป็นวัดร้างตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวชื่อวัดบางหลวงหัวป่าต่อมาพระวชิรธรรมโฆสิตร่วมกับพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสร้างศาสนสถานพัฒนาให้วัดเป็นที่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประกาศตั้งเป็นวัดโดยสมบูรณ์เมื่อปี 2565 และในปี 2568 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานนามวัดใหม่ว่าวัดปฐมวนาราม ในการนี้ผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จำนวน 10 คน ทางนี้วัดปฐมวนารามมีวัดสาขาในประเทศญี่ปุ่นหนึ่งแห่งนามว่าวัดปฐมวนารามญี่ปุ่นมีพระวชิรธรรมโฆสิตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารดำรงตำแหน่งผู้รักษาการเจ้าวาดทั้งสองแห่งปัจจุบันมีพระภิกษุจำพรรษาที่วัดปฐมวนาราม3 รูป